สวัสดีค่ะ ลูกหมูชอบถักแฮนด์เมด วันนี้ลูกหมูจะมาสอนถัก สายคล้อง หน้ากากอนามัยนะคะ วันนี้จะเป็นแบบที่3แล้วนะคะ แบบที่3วันนี้นะคะ ลูกหมูจะถักเป็นสลับสี2สีแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นสีแบบทูโทนนะคะ ลายนี้ถักง่ายมากๆเลยนะคะ มือใหม่ก็ถักได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์แล้วลงมือถักเลยค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะคะ ก็จะมีไหม เชือกฟอกนะคะ สีตามที่เพื่อนๆต้องการนะคะ หมูวันนี้ใช้สีเขียวนะคะ แล้วก็จะมีไหม คอตตอนซอฟต์นะคะ ตัวนี้นะคะ สีที่ใช้นะคะก็จะเป็น010นะคะ ออกจะเป็นเหลืองส้มนะคะ เข็มนะคะลูกหมูจะใช้เข็มถักโครเชต์เบอร์ 4/0นะคะ มีกรรไกร เข็มเก็บเศษไหม แล้วก็จะมีตะขอก้ามปูนะคะ ตัวเล็กนะคะ เพื่อนๆใช้ขนาดไหนก็ได้นะคะ ตัวเล็กตัวใหญ่ใช้ได้หมดเลยนะคะ ตามที่เรา มีหรือตามที่เราต้องการนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ลงมือถักเลยค่ะ เราจะขึ้นชิ้นงานแบบโซ่นะคะ ให้เพื่อนๆเหลือไหมไว้เก็บ เศษไหมไว้ด้วยนะคะ ยาวประมาณนี้นะคะ ใช้เข็มเบอร์4นะคะ เราจะขึ้นโซ่ทั้งหมด120โซ่นะคะ เราจะถักโซ่นะคะ ทั้งหมด120โซ่ ขึ้นงานแบบโซ่นะคะ ทั้งหมด120โซ่นะคะ ถักโซ่ธรรมดานะคะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 ถักให้ได้ทั้งหมด 120 โซ่นะคะ 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 นะคะ ถักมาทั้งหมด 120 โซ่นะคะ แล้วเราก็ ปิดงานด้วยโซ่หนึ่ง แล้วก็ตัดเสร็จ ตัดไหมนะคะ ยาวพอประมาณนะคะ เรือไหมยาวพอประมาณนะคะ จะได้โซ่ยาวประมาณนี้นะคะ 120 โซ่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะ เปลี่ยนสีนะคะ ใช้สีอีกหนึ่งสีมาสลับนะคะ เดี๋ยวเรานำสีที่เราต้องการนะคะ เราจะใช้ไหมคอตตอนซอฟต์นะคะ ไหมคอตตอนซอฟต์กับไหม เชือกฟอกนะคะ เขาจะมีขนาด พอๆกันนะคะ ขนาดที่ใกล้เคียงกันนะคะ ขนาดเส้นเขาจะใกล้เคียงกันนะคะ เราจะใช้ ไหมเชือกฟอกกับไหมคอตตอนซอฟต์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาถัก คั่นลายนะคะ ให้เป็น สีแบบ two-tone นะคะ ก็คือ2สีสลับแบบนี้นะคะ ลายจะสวยน่ารักมากนะคะ จะดูเรียบร้อยนะคะ ผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ ลายนี้นะคะ เข็มเราก็ยังจะใช้เบอร์ 4/0 นะคะ เราจะ ตรงนี้จะเป็นหลักโซ่ที่เราถักมานะคะ เรามาคว่ำลงนะคะ เราจะเห็นลายนูนๆตรงนี้นะคะ ที่อยู่ระหว่างกลางด้านหลังนะคะ ที่เป็นเส้นด้านหลังตรงนี้นะคะ ตรงนี้ เส้นนูนๆตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะถักตรงเส้นนี้นะคะ ไล่ไปจนจบแถวนะคะ ด้านหลังนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซ่ด้านปกติด้านหน้านะคะ ที่เราถักขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ เราก็พลิกเอามาด้านหลัง เป็นตรงกลางตรงนี้นะคะ ที่เป็นลายนูนๆเส้นนูนๆตรงนี้ นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย จะเป็นเส้น ตรงกลางนะคะ นูนๆตรงนี้นะคะ เราก็ใช้สี ที่เราต้องการนะคะ มาเกี่ยวผ่าน ให้เหลือปลายไหมยาวนะคะ ไว้เก็บเศษไหมนะคะ ลอดผ่านแบบนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวไปทุกหลักนะคะ ซีผ่าน เกี่ยวผ่านนะคะ ก็คือสัญลักษณ์ก็คือ C นะคะ ก็คือควัก นะคะ ผ่าน ควักผ่าน อย่างนี้นะคะ ด้านหลังของโซ่นะคะ จะมีหลักหนึ่งหลักที่มันนูนออกมาอย่างนี้นะคะ ให้เพื่อนๆเกี่ยวผ่านไปทุกหลักจนจบแถวนะคะ ลายนี้ถักง่ายมากๆนะคะ จะได้เป็นหลักโซ่แบบนี้นะคะ สวยๆนะคะ แบบนี้เลย ให้เพื่อนๆถักยาวไปจนจบแถวเลยนะคะ ถักมาจนจบแถวนะคะ จนสุดแถวแล้ว แล้วก็โซ่หนึ่ง ตัดไหมเลยนะคะ ตัดไหมยาวพอประมาณนะคะ เสร็จแล้วนะคะ จะได้ชิ้นงานแบบนี้นะคะ จะเป็น2เส้นคู่แบบนี้นะคะ เป็นลายเปียคู่แบบนี้นะคะ สีจะทูโทนนะคะ สีเพื่อนๆเลือกได้ตามสีที่เราต้องการนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ ตรงตัวก้ามปูนะคะ ตัวก้ามปู เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการใส่ก้ามปูนะคะ เพื่อนๆเอาห่วงนะคะ ร้อยเอาเชือกนะคะ เส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ ร้อยลงไปนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็ผูก นี้2รอบนะคะ แค่นี้นะคะ แล้วก็เก็บนะคะ เก็บเศษไหมนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะคะ เราจะใช้เข็มเก็บเศษไหมช่วยในการเก็บงานนะคะ จะได้เรียบร้อย วิธีการเก็บแล้วก็เก็บ ซ่อนเข้าไปในลายสีเดียวกับตัวเชือกนะคะ ตัวไหมของเรานะคะ ตัวสีเขียวเราก็เก็บซ่อนไปทางเส้นสีเขียวนะคะ ประมาณนี้แล้วเราก็ตัดไหม เท่านี้นะคะ ทำสองข้างเหมือนกันนะคะ อีกหนึ่งข้างก็ทำเหมือนกันนะคะ ก็เก็บชิ้นงานให้เรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะได้ลักษณะชิ้นงานแบบนี้นะคะ ตะขอก้ามปูนะคะ เพื่อนๆต้องการที่ใหญ่กว่านี้นะคะ ก็ซื้อไซส์ที่ใหญ่กว่านี้นะคะ ตรงนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการนะคะ ขนาดความยาวก็เช่นกันนะคะ ก็คือเพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการ ขนาดที่ลูกหมูถัก 120 โซ่จะมีความยาวเท่ากับ 20 นิ้วนะคะ ก็ประมาณสร้อยคอแบบ สวยๆนะคะ ก็คือจะไม่ยาวมากนะคะ ไม่ต้องใช้สายปรับระดับอะไรนะคะ ก็คือจะใส่แล้วก็จะพอดีนะคะ หากเพื่อนๆต้องการ ยาวกว่านี้นะคะ ก็ถักเพิ่มขึ้นไปนะคะ จริงๆไซส์นี้เด็กก็ใส่ได้พอดีเลยนะคะ ก็คือ 20 นิ้วนะคะ สีสันน่ารักสวยงามมากนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการสลับสีนะคะ ก็ใช้สีเป็นสีพื้นแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็คือสีเดียวกันนะคะ ถักง่ายมากนะคะ เสร็จเร็วด้วยนะคะ สามารถนำไปขายได้นะคะ เพื่อสร้างรายได้เสริมนะคะ สีก็เลือกได้ตามที่เราต้องการนะคะ ก็ใช้ไหม เชือกฟอกนะคะ ก็ชิ้นงานจะได้ทนนะคะ ชิ้นงานจะได้ทนนะคะ ใช้เชือกฟอกกับไหมคัตตอนซอฟนะคะ ชิ้นงานเขาจะไม่เป็นขนง่ายนะคะ งานก็จะทนด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถถักแจกนะคะ แจกเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ถักใช้เองก็ได้นะคะ หรือจะถักขายเพื่อสร้างรายได้เสริมให้กับตัวเองอีกช่องทางหนึ่งนะคะ เพื่อนๆลองนำไปทำดูนะคะ ถักง่ายมากเสร็จเร็วมากนะคะ แล้วก็ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะ มือใหม่ก็สามารถถักได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ลูกหมูก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม ช่องลูกหมูชอบถักแฮนด์เมดด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ